สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องรถไฟไทยตอนบ่ายวันอาทิตย์นะครับวันนี้ มาเก็บงานสุดท้ายของ อาร์ บี หนึ่ง หนึ่งห้าสอง เสาเก้าสิบสองต้นนะครับ อาร์ บี หนึ่งห้าสอง อยู่แถวๆช่วง แม่กาท่อขวาง โอ้รถฝุ่น เก้าสิบสองต้นนะครับ Abutment เอ สอง ตัวนี้เป็นตัวเอาไว้ฝากคานนะครับ จุดตรงนี้ เป็นเขาเรียกว่า Abutment นะครับ เป็นตัวสุดท้ายของ เก้าสิบสอง ต้นที่เราทำกันมา สอง ปีนะครับ ก็ครบ เก้าสิบสอง ต้นละจาก อาร์ บี หนึ่งห้าสอง ไป หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสี่ ก็เป็นเนินดินเนี่ยนะครับ เป็นใช้ถมดินขึ้นมา แล้วก็ลงลงหิน วางหมอนวางรางนะครับ เก้าสิบสอง ต้นนะครับ ช่วง อาร์ บี หนึ่งห้าสอง แถวหลังอบต.โทกหวะเป็นลายปริ้นนะครับ ลายปริ้นสี่จุดครับ นี่คือการทำงานเสาต้นสุดท้ายของ อาร์ บี หนึ่งห้าห้าสอง นะครับ เก้าสิบสอง ต้น เสร็จหมดแล้วนะครับ คานก็วางเหลือเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สิบครับที่ไล่วางกันอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ครับ การวางคานวางอาร์เกเดอร์ก็เกือบเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ อีกประมาณ สี่ห้า ต้นก็เสร็จหมดแล้ว ก็ถือได้ว่าเสร็จสมบูรณ์ในการวางคานไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหลือเนี่ยช่วง abutment อีกจุดหนึ่งครับ ถือว่าลุล่วงไปด้วยดีครับ เก้าสิบสอง ต้น ช่วงช่วงพะเยานะครับ เป็นช่วงสะพานรถไฟที่ยาวที่สุด น่าจะในประเทศ ก็อย่างนี้แหละครับหน้างานนะครับ เอากันสดๆนะครับตั้งแต่ อาร์ บี หนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสอง ก็ร้อยกว่าต้น นะครับ หนึ่งห้าสามก็เป็นเนินดินหนึ่งห้าสี่ก็เป็นเนินดินนะครับ หนึ่งห้าห้าก็เป็นสถานี ในการทกวาง ครับห้าหกก็อีกสี่สิบสองต้น สองร้อย สามร้อยต้นนะครับสองร้อยกว่าต้น ห้าหกห้าเจ็ด จนถึง สถานีเมืองพะเยานะครับ ก็อัปเดตให้ท่านได้ทราบกันนะครับ อาร์ บี หนึ่งห้าสอง เสร็จ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในการ วางคานนะครับ นี่ครับ เราอยู่ช่วง เบอร์เจ็ด เบอร์เก้าสิบสอง แล้วก็อพาร์ตเมนต์นะครับเราอยู่ช่วง ช่วงปลาย ช่วงต้นก็นับแต่เบอร์หนึ่งนะครับ อยู่ช่วง เบอร์เก้าสิบสอง นะครับก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมบันทึกคลิปไป <coughs> โทษนะครับ ช่วงบ่ายๆวันอาทิตย์นะครับมาเก็บงาน อาร์ บี หนึ่งห้าสอง เป็นแถวนะครับ เก้าสิบสองต้น ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ครับ เกือบ สี่พัน subscribe แล้วนะครับ สี่พัน subscribe ครับก็ ฉลอง อาร์ บี หนึ่งห้าสอง เสร็จสิ้นพอดีนะครับเสาต้นสุดท้าย อพาร์ตเมนต์ต้นสุดท้าย ตอนนี้ก็เหลือแต่วางคานนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไป ครับไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพนะครับหน้าฝน โชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ